แมงมุมติดหน้าฉัน สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะผมก็สำหรับวันนี้นะคะแล้วก็กลับมาแกล้งคุณครูอีกแล้วนะคะแล้วก็วันนี้เนี่ยเราจะมาแกล้งอะไรดีนะอ๋อไม่รู้ค่ะทุกคน <laughs> ก็ต้องมารอดูกันนะคะไปเรามาดูภารกิจต่อไปกันดีกว่านะครับผมไหนดูซิว่ามีอะไรบ้างนะโอ้นี่เลย แกล้งเกี่ยวกับแมงมุมนะคะผมฮ่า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 บอกเลยว่างานถนัดของฉันเลยนะคะเออวันนี้เนี่ยนะฉันก็จะมาเป็นเด็กชั่วร้ายนะคะที่มาแกล้งคุณครูอีกแล้วนะคะทุกคนวันนี้คุณครูจะต้องโดนหนูแกล้งอีกแล้วนะคะผมก็ไม่ต้องร้องไห้ไปนะคะอาจารย์ ไหนโอ้กำลังนั่งดูทีวีอย่างสบายใจนะคะเดี๋ยวก็รู้คุณครู ได้เลยอ่าเขาบอกว่าให้เราเนี่ยเอา แมงมุมนะคะมาใส่ไว้ในหนังสือของคุณครูนะคะผมก็ได้เลยครับเดี๋ยวผมจัดให้เลยนะคะเฮ้ยคุณครูอยู่ชั้นล่างเหรอ อ๋อ เรารู้แล้วเราว่านะเราขึ้นข้างบนดีกว่านะครับ เออไปหาเจ้าแมงมุมดีกว่า แมงมุมอยู่ไหนนะเขาบอกว่าเวลาจับแมงมุมเนี่ยจะต้องใส่ถุงมือนะคะใช่ป่ะใช่ป่ะ อ้าวโอ้โห มาถึงก็เจอน้องแมงมุมเลยนะคะทุกคน เอาละแต่ปอขอทิ้งกุญแจก่อนแล้วกันเราต้องไปหาถุงมือก่อนนะคะเฮ้ยปอเจอขวดน้ำ นี่นี่นี่ขอกินหน่อยนะอึกอึกอึกอืมโอเค ฉันว่าฉันได้พลังมาพอสมควรแล้วแหละ อุ๊ยอาจารย์ขึ้นมาข้างบนแล้วทุกคน เฮ้ยแล้วเขาอยู่ห้องไหนก็ไม่รู้ตอนนี้คือปอต้องออกจากห้องนี้ก่อน ไอยาไอยาหุยนี่คือรูปของคุณครูเหรอคะเนี่ยสมัยยังผอมๆไงใช่ปะ เอ๊ะว้ายโอ้โหพี่ปอเกือบไปแล้วเมื่อกี้นี้คือแบบว่าจะเอ๋พอดีเลย เอ ห้องถุงมืออยู่ห้องไหนนะ อ๋อ ฮ่าฮ่าฮ่าเหมือนปอจะเจอแล้วนะคะอันนี้คือถุงมือเนาะมาเราว่าเราได้อุ้ยกุญแจเขียวคืออะไรวะอ่าเจอขวดน้ำอีกแล้วนะคะผมกินแป๊บหนึ่งแงมแงม โอเคต้องกลับไปที่ห้องแมงมุมนะคะอืมกำลังส่องสวยเลยนะคะแหมแหมแหม กลัวไม่สวยเหรอคะคุณครู โอ้ยแน่นอนแหละแต่แฟนฉันจะไม่รักไงล่ะ คุณกำลังแต่งหน้าด้วยอืมทำเป็นสวยโอเคครับทุกคนมา เอ้ย แมงมุมน่ากลัวมากอะดูดิ โอเคทุกคน เราต้องลงจากเฮ้ยเราต้องออกจาก เฮ้ยคุณครูกำลังลงชั้นล่างเหรอ เฮ้ยครูเฮ้ยเฮ้ยอ๋อเขาอยู่ห้องครัว ต้องรอก่อนใช่ไหม โอเคโอเค เราต้องรอก่อนนะคะ มา เราต้องไปที่ห้อง เฮ้ย เฮ้ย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 ไม่ได้ ยังก่อนยังก่อน ยังก่อนโอ้ยเขากลับไปที่ห้องนั้นเอ้าเอ้าคุณครูคุณครูลอยได้เอ้าคุณครูวาร์ปด้วยเอ้าอะไรอะ อะไรอะคุณครูบักว้าย บายว้าย ว้าย เขาเจอเราได้อย่างไรกันน่ะ เมื่อกี้คุณครูลอยได้เหรอคะ โอ้โอเคโอเคโอเค เราว่าเราเจอห้องแล้วค่ะว้ายว้ายเฮ้ยเขาเฮ้ยเขาเจอปอนได้ไงวะ เดี๋ยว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  จะเกินไปแล้วนะคะคุณครู เดี๋ยวนี้ตาดีแล้วเราเนี่ยหืม โอเค เขาค่อยๆเดินจากเราไปนะคะอ่าเราเจอแล้วค่ะนี่ ต้องเป็นอันนี้ครับทุกคนเห็นไหม เรียบร้อยทีนี้เนี่ยคุณครูก็เสร็จหนูแล้ว <laughs> เรามาคอยดูผลลัพธ์กันดีกว่านะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะ ว้ายแมงมุมติดหน้าฉัน โอ้โหเย้ ง่ายมากๆเลยอะไหนไหนไหนขอดู quest ต่อไปหน่อยสิอุ้ยอุ้ยอันนี้น่าสนใจ จัดไปเลยนะคะทุกคนปอชอบเกมนี้มากๆเลยอะเพราะว่ามันสนุกดีนะคะคือแบบว่ามีอุ้ย อ๋อ คุณครูกำลังจะไปอาบน้ำใช่ไหมคะได้เลยเดี๋ยวหนูส่งเสริมให้นะคะคุณครู อืมกำลังร้องเพลงอย่างสบายใจเฉิมเลยใช่ไหมคะ ฮ่า <laughs> ไหนทุกคนคือปอเนี่ยแอบเห็นประตูห้องนี้นะคะว่ามันคือประตูอะไรนะคะ ว้าวเปิดได้ด้วยอะโหคือแบบว่ามีของเต็มเลยเก็บได้ปะ ฟึบ อุ้ยเก็บได้ด้วย อันนี้คือหลังบ้านใช่ไหมโอเคครับหุยปอเจอขวดน้ำ นี่ขอกินแป๊บอึกอึกอึกโอเค ฉันว่าฉันได้พลังงานมาเยอะแล้วแหละทุกคนเราจะเข้าทางหน้าบ้านกันนะคะ นี่ โอเคคุณครูอยู่ข้างล่างใช่ไหมเราก็จะว้ายเฮ้ยเขาเจอเราได้ยังไงอะว้าวเดี๋ยวนี้คุณครูตาดีมากเลยนะเนี่ย โอ้โอ้ โอ้คุณครูอย่าตามหนูเลยนะคะอย่าตามหนู เฮ้ยไม่ใช่ห้องนี้หรอกเหรอ อ๋อ ปอพอจะรู้แล้วว่าห้องไหนนะคะทุกคนวิแต่ว่าเราเจอขวดน้ำอีกแล้วเฮ้ยมันคือเราเจอกระป๋องอีกแล้วนะคะกินแป๊บ โอเค เราต้องไปที่ห้องน้ำอ๋อ ห้องนี้เลยปอจำได้ ฮ่าฮ่าฮ่า คุณครูกำลังจะอาบน้ำใช่ไหมล่ะอ๋อนี่ไงคือเราต้องเอา เอ่มน้ำยาขวดนี้นะคะมาผสมกับอันนี้นะคะเฮ้ยเฮ้ย ไม่ได้การแล้วคุณครูกำลังจะขึ้นมาข้างบน เอ่อไม่รู้ว่ามันเสร็จหรือยังนะทุกคนแต่ว่า <laughs> วันนี้แหละคุณครูจะได้ หัวฟูเฮ้ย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 เขาขึ้นมาแล้วเขาขึ้นมาแล้ว เราต้องทำการแอบ หลบซ่อน เราต้องทำการหลบซ่อน ไม่ให้เขาเห็นเรา แล้วเขาจะเข้ามาห้องไหนก็ไม่รู้ แต่ว่า เราก็ต้องค่อยๆย่องออกไป ฮ่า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 เรามารอดูผลลัพธ์กันทุกคน อ่า โอ้อาบน้ำสระผมกันดีกว่า อุ้ย ชุดโคตรแซ่บเลยอะคุณครู เอาล่ะนะ ฉันพร้อมจะสระผมแล้วนะ เฟิร์ฟเฟิร์ฟ เจ๊งเจ๊งแล้วก็ ว้าย ผมหายหมดเลย ผมหายหมดเลย
Will I be crowned Miss World now?
เอาจริงก็แอบสงสารเขาเหมือนกันนะคะเพื่อนๆแต่ว่ามันสนุกดีอะในการแกล้งครูนะคะ <laughs> อันนี้คืออะไรน่ะเฮ้ยออกกำลังกายยามเช้าน่ะ up and down up and down นี่สควอตก็มาท่านี้คือปอชอบทำนะคะเพราะว่ามันลดช่วงต้นขาแล้วก็แบบว่าทำให้ก้นเนี่ยมันแบบเด้งๆนะคะทุกคน <laughs> ขอขอแนะนำเลยนะคะท่าสควอตนะคะออกกำลังกายนะคะโอเคเราจะต้องเข้ามาเอาใบเลื่อยที่ห้องนี้ก่อนเลยนะครับนี่เห็นไหมฉันได้มาแล้วใบเลื่อยของฉันคืออะไรอ่ะอ่ะฮะโอเคคือแบบว่าบ้านกว้างมากๆเลยเนาะดูดิอยู่คนเดียวไม่เหงาหรอคะโอเคฉันว่าฉันเจอแล้วแหละเพื่อนอันไหนวะอันนี้เหรอแค่นี้เหรอไม่มันดูง่ายจัง
I just wanna relax by the poolside today.
ไม่รู้ว่าคุณครูจะออกมาเมื่อไหร่นะคะทุกคนแต่ว่าเอิ่มเฮ้ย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 อ๋อเฮ้ยเขาลงไปข้างล่างทำไมวะลงไปข้างล่างเพื่อไปห้องครัวใช่ไหมโอเคเลยคือปอจะขึ้นไปข้างบนนั้นนะคะเฮ้ยเขาอ๋ออ๋อเดี๋ยวนะอย่าเพิ่งออกมานะคะคุณครูเฮ้ยออกมาแล้วเขาออกมาแล้วทุกคนไม่เฮ้ยกำลังจะเดินมาพักผ่อนใช่ไหมล่ะคะแต่ว่าหนูขอเสียใจด้วยนะคะเพราะว่าหนูเนี่ยได้วางกับดักไว้เรียบร้อยแล้
Oh, oh, my head!
ว เป็นยังไงล่ะคะเพื่อนๆสุดยอดไปเลยใช่ไหมล่ะคะทุกคนก็สำหรับวันนี้นะคะเราก็ได้มาแกล้งคุณครูนะคะถึงสามวิธีเลยนะคะก็หวังว่าเพื่อนๆแล้วก็น้องๆจะชอบกันนะคะก็สำหรับวันนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ปอนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายเด็กแสบขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะบ๊ายบายดูคลิปปอจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน